ตัวไม่แพงอาจจะลงเยอะหน่อยสาวลัคกี้อ่ะก็ถือว่าได้อยู่แหละ อยู่ดูไปก่อนเขาอาจจะมาแบบว่าแรกๆอาจจะไม่ค่อยแจก โอ้โห ดอกนี้ตัวแพงมาดิครับ ปึ้งก้อนโตมา เฮ้ย พูดยังไม่ทำโจทย์เลย จบเลย
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่สาว Lucky Clover Lady นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ Lucky Clover Lady ของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะซีได้กำไรป่ะนี่ หรือว่าซีได้กำหมัดมาเริ่มเลยนะจ๊ะวันนี้พังงบมา500กว่าๆนะพี่นะ ตกด้วย bet เบาๆก็พอนะจ๊ะตกด้วย bet 10นะวันนี้ขอหมุน auto สัก10หมุนไปก่อนนะจ๊ะ เบาๆไปก่อนนะลูกพี่นะมาสตาร์ทแรกก็มาแล้วเหรอลูกพี่เกิน นี้2 บาทมา2 บาทเลยมา2 บาทนะจ๊ะ โอ้โหอาจารย์เจมา ว่าไง เด2 บาทอีกแล้ว bet 10แต่มา2 บาทนะจ๊ะ มาแค่2 บาทมาทำมือ ยังไงต่อ10มา อันนี้ไม่จ่ายครับ คูณเท่าไหร่ลูกพี่1 บาท ไม่อยากสีว่าวเลยเด้1 บาท เคมาทีนี้ว่าไงลูกพี่จ่ายเท่าไหร่2 บาทวะนั่น ขอหน่อยดีลูกพี่ลักกี้เอ้ย ไม่จงไม่แจกให้กันซะเลยใช่ปะ จะไม่แจกให้กันเลยใช่ปะรอบนี้ขอหมุนไปเลย30หมุนให้มันรู้ไป จะเคมาว่าไงแจกหน่อยดิ นี่เราคุณมาว่ะตัวแพงลง คุณ35 บาทดอกนี้ถือว่าสวย นี่ตัวเคลงว่ะฟรีลงที โอ้โหฟรีไม่ลงว่ะ นี่เต็มแผงอะครับ แต่มาน้อยเปล่าว่ะ ตัวแพงไม่ค่อยลงอะนะลูกพี่นะ ตัวไม่แพงอาจจะลงเยอะหน่อยสาวลัคกี้อะก็ถือว่าได้อยู่แหละ อยู่ดูไปก่อนเขาอาจจะมาแบบว่าแรกๆอาจจะไม่ค่อยแจกโอ้โหดอกนี้ตัวแพงมาดิครับปึ้งก้อนโตมา เฮ้ย พูดยังไม่ทำโจทย์เลยจบเลย 100 บาทเงินรางวัล super mega พูดไม่ถูกซะแล้วประเด็นอะได้กำไรมาตอนหน่อๆไงก็เลยพูดไม่ถูกหน่อๆไง ฟรีเข้าขอร้อง นี่ ฟรีเข้าดิครับลงอีกตัวที่ขอเถอะสวยๆไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ ไหลนอกนะจ๊ะ นี่ ลงอีกนี้เต็มกระดานนี้ขอเถอะอยากเห็นบ้างอะไอที่แบบว่าเต็มกระดานอะ มาฟรีเข้า3หมุน15หมุนเอ้ยฟรีเข้า3ตัว15หมุน มาให้มันรู้ไปกำไรหรือว่ากำหมัดนะจ๊ะเริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะไม่รีรอนะจ๊ะ เจ้าคุณถือว่าคุณหนักอยู่นะลูกพี่นะ นี้ตัวเคมาว่ะ อันนี้เนี่ยตัวเคลงอยู่แล้วลงหน่อย นี่เท่าไหร่ นี่ตัวแพงลงคูณ8ปึ้งก้อนโตมา นี่160 บาทถือว่าสวยฟรีข้าวแจกเยอะกว่าไหลนอกอีกนะลูกพี่นะประเด็นอะ ขออีกดีตัวเคมาว่ะ นี่ตัวคุณเอาเรื่องหน่อย ตัวแพงมาซะด้วยประเด็นปึ้ง37 บาทว่ะซ่าน ไม่อยากสีว่าวเลยเด้มาน้อยจัง อันนี้ตัวคุณว่าไงต่อลูกพี่ นี่ไม่แจกให้มันรู้ไป แจกหน่อยดิตัวเจมาว่ะ โอ้โหตัวคุณเอาหนักๆหน่อยดิ คูณ3ว่าสั้น ก็ถือว่าได้อยู่แหละฟรีเข้าทั้งทีเข้าแจกแค่นี้ก็บุญแค่ไหนแล้วนะ นี่คุณเท่าไหร่คุณ10ปึ้งดอกนี้ได้ เฮ้ยแต่ก็ได้กำไรมาแล้วนะพี่นะพางบมาแค่เท่าไหร่วะ500 กว่าเองมั้งแต่ตอนนี้ได้มา1,000 กว่าแล้วอะ เว็บนี้ก็ถือว่าแตกดีอยู่นะใครที่อยากเล่นก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ นี่ตัวเคมาดิครับว่าไงต่อลูกพี่ นี่ตัวคูณเท่าไหร่17ว่ะซ่านคือมาน้อยแท้ไหม มาน้อยแต่มานะ มาน้อยแต่มานะจ๊ะยังไงต่อลูกพี่ตรงนี้ ว่าไงต่อลูกพี่ขอหน่อยตัวคูณหนักหน่อยดิ นี่คูณ3ว่าสั้น นี่ก็ตรงมานี่เงินรางวัล345 บาทก็ถือว่าได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าถือว่ากำไรหน่อๆอยู่แหละนะพี่ๆนะโอ้โหเน็ตคือกากมากแม่ เน็ตอะไรครับเนี่ย มาตัวเคลง ว่าไง นี่เนี่ย ขอร้องแหละนี่ก็โนมาเลยดีดอกเดียวรู้เรื่องครับ นี่625 บาทนะจ๊ะลูกพี่บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา บอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะพี่ๆนะกำไรหน่อๆแน่นอนนะจ๊ะเว็บนี้นะมาฟรีเข้าอีกแล้ว3ตัว15หมุนขอเถอะเข้าทั้งที ขอกำไรหน่อๆหน่อยดิโอ้โหเน็ตไม่ดีแล้วว่ะ เน็ตไม่ดีแล้วไอเราก็ได้กำไรมาเยอะแล้วสินะพี่ๆนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนนะไปเติมเน็ตก่อนเน็ตกากมากตอนนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บ